Z T V.
บริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการขับเคลื่อนที่พร้อมเชื่อมต่อทุกประสบการณ์แบบครบวงจรในยุคดิจิทัล ครอบคลุมตลอดการใช้รถของ Toyota แนะนำบริการใหม่แจ้งสิทธิพิเศษให้ลูกค้าเฉพาะบุคคล ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect และเปิดตัว ที ซี เอฟ อาร์ Plus เพื่อตอบแทนลูกค้าคนสำคัญที่เข้ารับบริการเช็คระยะกับศูนย์บริการ Toyota อย่างต่อเนื่อง รับสิทธิ์ขยายระยะรับประกันคุณภาพของรถยนต์สูงสุด แปด ปี พร้อมสิทธิประโยชน์อื่นๆที่ครอบคลุมตลอดการใช้งาน T-Connect ทำให้เข้าถึงบริการต่างๆของ Toyota ได้ง่าย เพียงแค่ดาวน์โหลดและลงทะเบียนข้อมูลรถก็ใช้บริการได้ทันที ในบริการ ห้า หมวดมีฟังก์ชันและบริการมากกว่า ยี่สิบ บริการ เพื่อดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการซื้อรถ การใช้รถ การอำนวยความสะดวกในการเข้าศูนย์บริการ รวมถึงนำเสนอสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายฉลองเปิดตัวบริการใหม่ ลูกค้าสามารถร่วมสนุกและรับของที่ระลึกผ่านแอป T-Connect พิเศษรับของที่ระลึกเพียงเยี่ยมชมบูธ T-Connect ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ไปกันค่ะ